ครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ สวัสดีที่รับชมครับ นี้เอา ใบขนุนครับ เมื่อวานครับ ฝนตกหนักพายุเข้าครับ ก็เลยแบ่งมาให้แม่สาวครับโมเมกินไม่หมดครับกินไม่ทัน ก็เลยแบ่งขนุนมาให้แม่สาวกับน้องจอยครับ แบ่งขนุนมาให้ครับ ต้นขนุนครับช้างกินแล้วจะดี ครับน้องจอยครับสวัสดีกับน้องจอยครับกับแม่สาวนี่ให้พ่อเอาลงครับ เป็นใบขนุนครับช้างกินดีครับ เอาให้น้องจอยครับกับแม่สาว เฮ้ยจอย กินดีครับช้างกินดี นี่แม่สาวครับ ให้น้องจอย โอ้โหจอยสวัสดีครับอร่อยไหมครับพี่โมเมแบ่งมาให้ครับ พี่โมเมแบ่งมาให้หนูกินครับเพราะว่ามันเยอะครับเมื่อวานครับพายุเข้าภัยธรรมชาติก็ อาหารเสบียงช้างก็จะเยอะหน่อยครับ เป็นอาหารพวกต้น ขนุน ต้นกล้วยครับ ที่หลักๆครับสองอย่าง ก็จะชาวบ้านก็ ของชาวบ้านก็จะหักล้ม ก็เหมือนเป็นเทศบาลครับไปทำความสะอาดให้เขาครับ เลยเอามาให้ช้างครับ ขนมาให้ช้างนะครับ นี่น้องจอยครับ แม่สาวดูแม่สาวแย่งน้องจอยกินครับ ไม่ได้พาพี่โมเมมาให้กำลังใจด้วยครับแต่พี่โมเมเมื่อวานครับโอ้โห ผมต้องอยู่เป็นเพื่อน เป็นทั้งเพื่อนตายเป็นทั้งควานเป็นทั้งหลายๆเรื่องหลายอย่างครับเมื่อวานครับเพราะว่าพายุแรงมากครับ แรงมากๆครับเมื่อวานครับ ให้ ปล่อยดะดุงอยู่ไอจาดูไปเอ็ม ไอต้องปล่อยดะอยู่ไอเมื่อยละ พ่อถามว่าจะกินข้าวร่วมด้วยไหมผมว่า ตอนนี้ผมยังเหนื่อยอยู่ครับมันกินไม่อร่อยครับผมต้องไปอาบน้ำชำระร่างกายให้สดชื่นจะกินข้าวอร่อยครับ ว่าเพิ่งไปตัด ได้หลายอย่างนะครับวันนี้ <laughs> เพิ่งเสร็จครับประมาณ 2-3 ชั่วโมงครับ เพิ่งเสร็จ ก็เลยไปเอาอาหารมาให้น้องจอยครับเพราะว่าโมเมกินไม่ทันครับ โมเมจะกินไม่ทันครับแบ่งมาให้แม่กับน้อง คือแบ่งครับ แบ่งพวกไอ้ต้นใบขนุนครับนี่ครับ ใบขนุนครับเอามาให้แม่สาวกับน้องจอยครับ เพราะว่าโมเมพี่โมเมกินไม่ทันครับ กินถ้ากินไม่ทันก็จะเหี่ยวทิ้งเฉยๆครับก็ไม่มีความหมายครับจะแห้งเหี่ยวเฉยๆครับ เอาให้น้องจ่อย กินครับ อร่อยไหมครับน้องจอย น้องจอยว่าขอบคุณมากๆเลยพี่โมเมขอบคุณมากๆเลยนะครับ ขอบคุณแล้วขอบคุณอีกนะครับพี่สาวหนูนี่ใจดีมากๆเลย น้องจอย อร่อยครับกินแบบอย่างอร่อยครับ ไองานหรือขนายนี่จะออกแล้วข้างหนึ่งครับน้องจอย ปะเสือปะเอ๋แย่งลูกกินหน่อยซอยปะถอย ปะปะนั่น ดูแม่สาวแย่งลูกกินครับ เดี๋ยวน้องจอยเดี๋ยวจะเอามาให้ใหม่ครับ ไม่เป็นไรครับเนี่ย แม่สาวแย่งลูกกินครับ เดี๋ยวผมจะไปเอาให้ใหม่ เป็นใบขนุนครับกิน ช้างจะชอบกินเพราะว่ากินแล้วเป็นคล้ายๆกับสมุนไพรด้วยนะครับ เป็นคล้ายๆกับสมุนไพรเพราะว่า ต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ครับ จะ ช้างถ้ากินไปแล้วก็จะเป็นคล้ายๆกับสมุนไพรรักษาท้องครับ จะเป็นผลดีกับช้างครับ อ่ะ เห็นไหมครับช้างป่าที่เขาชอบกินต้นไม้ต้นอะไรที่เขากินได้ครับนะฮะ เขาจะกินเพราะว่ามันเป็นสมุนไพรอีกแบบหนึ่งครับ เป็นยาสมุนไพรครับ ดูน้องจอยกินครับ กินไปไม่รบกวนหรอกครับเอาให้หนูกินแหละ น่าจะอร่อยนะครับ กินไปครับไม่ต้องชำเลืองมาครับน้องจอย อันนี้แม่สาวก็หักกิน บางครั้งเขากินแต่หญ้ากินแต่อ้อยก็เบื่อครับเนี่ย ดูครับคำใหญ่ครับเพราะว่านานๆกินทีก็จะอร่อยนะครับ ถ้าเขาพูดได้ก็พูดแล้วนะครับตอนนี้ช้าง <laughs> อร่อยมากๆเลยนะครับหนูน้องจอยขอบคุณครับขอบคุณและขอบคุณอีกนะครับพี่โมเมคนสวยนั่น ขอบคุณแล้วหนูคายทำไมเนี่ย <laughs> โอ้ย กินโดนมดแดงวะจอย <laughs> ครับ เล่นครับ เล่นดินทราย ท่าเล่นของเขา ปะสะปะเอ๊ะดูแม่สาวแย่งอีกแล้วครับ เนี่ยครับ ช้างเป็นสัตว์ที่ ชอบแย่งอาหารลูกครับ จะว่าเชือกไหนแล้วแต่ครับ ชอบแย่ง เรื่องกินในเรื่องใหญ่ครับช้าง <laughs> เรื่องกินในเรื่องใหญ่ครับ น้องจ่อยไม่เป็นไรเขาเป็นแม่หนู กินเยอะๆคุณแม่จะได้มีน้ำนมให้หนู คิดถึงพี่โมเมจังเลยคิดถึงพี่โมเมจังเลย ดูขาหลังฉายานักเลงขาหลังนะครับเนี่ยยังดูนะครับ ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะทักทายด้วยขาหลังนะครับ น้องจอยของเราครับ นั่น แม่หนูแย่งกินหนูกินหมดแล้วจอยเอ้ย น้องจอยแม่แม่แม่ แม่ครับ เอามาแบ่งให้หนูกินบ้างครับแม่อ๋อ <laughs> แม่แม่แม่ ไม่ เอาแบ่งอาหารให้เอาใบขนุนแบ่งให้หนูกินบ้างครับแม่ แม่ว่าหนู กินประมาณนั้นแหละหนูยังเด็กอยู่เดี๋ยวแม่จะกินเยอะๆไม่เอา เดี๋ยวแม่จะกินเยอะๆเพื่อบำรุงน้ำนมให้หนูกินแหละ น้องจอยว่าครับครับครับแม่ อันนี้พากเองพูดเองนะครับคิดเองเองนะครับแต่ก็ประมาณนี้แหละครับ <laughs> ครับครับครับ จอยว่าครับครับแม่ แล้วหนูจะกินเศษที่เหลือนี่แหละครับแม่ <laughs> พากเองสนุกเองครับ น้องจอยก็จะอิ่มแล้วครับก็จะเล่นนะครับสวัสดีครับ ไหน อะไรอะไรหนูจะอะไร ยังไม่ได้อาบน้ำครับจอยครับ ควานเขียวยังไม่ได้อาบน้ำครับ ยังไม่อาบน้ำ เนี่ยหนูมาจุ๊บทำไมรองเท้าเนี่ยมีอะไรดีโอ้จุ๊บกลิ่นพี่โมเมเพราะเมื่อกี้พาพี่โมเมไปอาบน้ำครับเขาก็จะได้กลิ่นครับเขาจะได้กลิ่นพี่เมย์ด้วยนะครับ ได้กลิ่นพี่เขาพี่สาวเขาเขาก็ดมสัญชาตญาณเขามีนะครับช้าง มันไปแล้วครับ นี่นะครับ ครับ อู้ มีสาวหักกิ่งไม้ดังเปาะเลยครับ น้องจอยของเราครับ เขาดมกลิ่นพี่สาวครับผมยังไม่อาบน้ำเมื่อกี้ครับ เป็นไง เป็นไงกลิ่นพี่สาวโนเป็นไงบ้าง เป็นไงหอมไหม ดมกลิ่นพี่สาวครับนี่ครับสัญชาตญาณช้าง ผมยังไม่อาบน้ำเมื่อกี้ผมพาพี่โมเมไป พาโมเมไป อาบน้ำออกกำลังกายครับ ให้กำลังใจควานช้างชาวช้างก็เลยน้องจอยก็เลยดมกลิ่นพี่สาวครับดู ครับผมดู ดมกลิ่นไม่พอเอาโอ้โหดมหัวอีกมาดู สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้ ทำอะไรเนี่ย อันนี้ไม่ค่อยดื้อครับดูแบบ สำรวมมากครับวันนี้ครับน้องจ่อยของเรา ไม่ค่อยดื้อครับวันนี้ไม่ค่อยซ่าเท่าไหร่ครับ อร่อยไหมครับจอย จอย จอยครับอร่อยไหมเนี่ย เพื่อนๆเขาขวบหนึ่งไม่รู้เขาโตไปถึงไหนแล้วไปดูอันนี้น้องจอยแล้วครับดูขวบ3 เดือนนะครับ1 ปีกับ2 เดือน3 เดือนนะครับดูครับ ไม่ต้องโตไปเลยครับเป็นที่รักของทุกๆคนอยู่ประมาณนี้หนูเนี่ย <laughs> น้องจอย จอยก็มีจิตใจนะครับมาจอย อร่อยมากครับดูครับ กินแล้วก็มีจำเรียมดูนะครับสายตาเขาแววตาเขา นะไปแล้วครับ ครับ สวัสดีครับจอยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับจุ๊บครับสวัสดีครับ ครับท้ายก็ อย่าลืม กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ